ก็คลิปนี้ก็เป็นการ intro ให้ฟังว่าผมทำขึ้นมาเพื่อเป็นไดอารี่แล้วเผื่อตรงใจใครหลายๆท่าน แล้วทำให้ท่านได้เข้ามาสนใจธรรมะ ที่แท้จริง นะครับ ก็ยินดีกับท่านแล้วก็เราก็จะได้ พูดคุยปรึกษากันว่าเออ เราจะ พัฒนา คิดว่าเราเกิดมาเพื่อพัฒนา ธรรมะในตัวเรายังไง สวัสดี ทุกท่านนะครับ ก็ ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ก็คือ ตัวผมเองเนี่ยมา ทำเป็นวิดี <coughs> เป็นวิดีโอนะครับที่ เกี่ยวกับ การปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมของ ของตัวเองนะครับพอทำได้สักพักหนึ่งเนี่ย ก็ ก็อยากทำเป็นบันทึกเก็บไว้ <coughs> ก็เลยทำเป็นบันทึกที่ ตอนแรกว่าจะเขียน แต่ว่าก็ไม่ถนัดเขียนเท่าไหร่เขียนภาษาไม่ดีนะครับ ถ้าเราทำเป็นวิดีโอเก็บไว้ดีไหมนะครับ คือมีหลายท่านที่ มีสภาวะใกล้เคียงกันยังติดอยู่สภาวะบางสภาวะ แล้วพอได้ฟังแล้วก็อาจจะหลุดก็ได้สภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นของผมเองนะครับ ไม่ได้ไปพาดพิงของใครไม่ได้ไป กล่าวร้ายของใครไม่ได้บอกว่าใครดีหรือใครไม่ดี นะครับ ซึ่ง ก็หวังว่าวิดีโอเนี้ยที่ทำขึ้นเนี่ยนอกจากเป็นการบันทึกของตัวเองแล้ว นะครับก็ เป็นการ เผยแผ่ให้ทุกท่านได้รับชมได้รับฟังนะครับ เอ่อฟังแล้ว ท่านที่กำลังอาจจะอาจจะแบบไม่แน่ใจหรืออาจจะลังเลว่าเราจะศึกษา ให้เข้มข้นกว่านี้ไหมหรือว่า ท่านยังไม่ได้จัดลำดับความสำคัญของสภาวะธรรมให้มากขึ้น ท่านอาจจะหันมาจัดลำดับความสำคัญให้เป็นลำดับต้นๆของชีวิตท่าน บ้างนะครับก็จะช่วยในหลายๆอย่าง ซึ่งผมเองก็ผ่านสภาวะหลายอย่างก็มีธรรมะนี่แหละ <coughs> เข้ามาช่วย นะครับ ก็เลยทำเป็นวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเราก็เห็นสภาวะหลายอย่าง ไม่ได้แบบมีอภินิหารใดๆนะครับ ก็คือ ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยผมเองก็ เอ่อเห็นเห็นแม่เข้าวัดเนี่ยเห็นแม่เข้าวัด เข้าวัด ก็ก็เป็นเรื่องปกติเนาะหลายคนก็เข้าวัดแต่จำได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเด็กๆนะนอนกับพ่อกับแม่ ตื่นขึ้นมาเห็นแม่นั่งสมาธิอยู่ ก็เลยเอ้าแม่ทำอะไร แต่ตอนก่อนนอนแม่ก็บอกว่าอยากให้นั่งสมาธิลองดูอ่ะแต่ตื่นมาน่ะมันก็เป็นตัวอย่างเนาะก็เห็นตัวอย่างของแม่ทำก็เลยนั่งทำเอง พอนั่งทำอ่ะ มันก็ติดทีนี้ ก็ก็ทำมาเห็นก็กลายเป็นว่าก็ทำมาเรื่อยๆพอไม่เห็นแม่ทำก็ยังทำอยู่ นะครับ ก็ยังก็ยังทำ ทำอยู่ด้วยตัวเองทำมาจน ทำมาแบบทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่ก็ ทำแบบไม่รู้ว่าถูกว่าผิดด้วยแต่ก็ทำเข้าใจว่าการทำตอนนั้นก็คงเป็นทำสมถะแบบเด็กตามเข้าใจแบบเด็กเด็กๆนะครับ จนมา ถึงทำมาจนถึงบวชบวชก็น่าจะยี่สิบห้าปีนะครับก็ได้บวชศึกษาบวชทดแทนบุญคุณของพ่อแม่นี่แหละ ก็ไปบวช ที่วัดวัดป่าใกล้บ้านนะครับก็ปฏิบัตินะ <laughs> เดินจงกรมนั่งสมาธิตามความเข้าใจด้วยนะไม่ได้มีครูบาอาจารย์สอนไม่รู้ว่า ปฏิบัติยังไงทำใจยังไงด้วยวางใจแบบไหนก็ไม่รู้แต่ก็เออละเราก็ฟังมาในสื่อเราก็อ่านหนังสือมาก็คิดว่าอย่างนี้แหละมีพุทโธในใจ ดูลมหายใจอะไรเงี้ยก็เข้าใจอยู่เท่านี้ครับก็เดินจงกรมเดินจงกรมจน ไปเหยียบแมงป่องแมงป่องนะครับหลวงปู่ก็พารักษาแบบวิธี ใช้แร่ชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ขอลงละเอียดคือไม่เน้นอิทธิปาฏิหาริย์นะครับ ก็ แล้วก็ นั่งสมาธิปกตินั่งได้สามสิบนาทีชั่วโมงบ้างแล้วแต่นะครับก็ผ่านสภาวะหลายอย่างมาสภาวะไม่ว่าเป็น นั่งแล้วตัวบิดตัวงอตัวเอียงตัวโยกตัวสั่นก็มี บางครั้ง มีความกลัว หนึ่งเกิดขึ้นก็คือกิเลสมันทำงานกลัวมากแล้วก็หยุดนั่งไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมานั่งอะ ถ้าเรา กลัวแล้วเราพาข้ามตรงนี้ไปไม่ได้เราก็จะข้ามไปไม่ได้อันนี้ตอนเด็กนะครับ พอตอนโตขึ้นมาก็คือตอนมาบวชเนี่ย ก็ มีครั้งหนึ่งตั้งใจนั่งจริงๆ ก็นั่งได้ประมาณน่าจะสองชั่วโมงกว่าถึงสามไหมไม่แน่ใจจำได้ไม่ชัดเจนนะครับ ก็นั่งได้ขนาดนั้น ก็เป็นครั้งแรกที่นั่งได้นะครับ ซึ่งนั่งแล้วไปเห็นอะไรก็นั่งไปเห็นความนิ่งความว่างนะครับ ซึ่งก็ ตั้งแต่ตอนนั้นอายุยี่สิบห้า คราวนี้พอกลับมานั่งอีกครั้งก็มาจบอยู่ที่นิ่งที่ว่างอยู่ แล้วมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นพูดง่ายๆว่าสิบนาทียี่สิบนาทีก็เข้าสภาวะนี้ คือก็ติดอยู่สภาวะนี้จน อายุ สามสิบ ห้า สามสิบหกแถวนี้แหละครับ ติดสภาวะเนี้ย ติดแต่ไม่เลิกทำอ่ะเออก็ทำก็ทำก็ทำอยู่นี่แหละติดแต่ไม่ได้เลิกทำนะครับ พอ พอมีครั้งหนึ่งปีใหม่ที่บ้านชวนกันว่าเอออยากเราไปนั่งเราไปสวดเราไปนั่งสมาธิข้ามปีดีไหมคงจะดีนะ ก็เลยไปทั้งบ้านเลยก็มีพี่สาวสามสองคนเป็นคุณแม่แล้วก็คุณยายก็จะ มีผู้หญิงสี่คนผู้ชายหนึ่งคน ก็พาไปหาแม่ชี แม่ชีเป็นแม่ชีที่ ท่านเป็นประจำอยู่วัดที่จังหวัดอุดรนะครับวัดหนึ่ง ก็แต่ครั้นี้พอท่านไปจำวัดอยู่ที่จังหวัดเลย ก็ท่านก็มีสถานปฏิบัติธรรมให้ ก็เลยไปปฏิบัติธรรมตอนแรกไปก็ไม่ได้สนิทก็ไม่ได้คุยอะไรเพราะว่าสภาวะธรรมเราก็ไม่รู้ว่าควรจะถามดีไหมหรือยังไงมันก็ ทั้งสงสัยทั้งไม่สงสัย ค <coughs> ราวนี้แม่ชีว่างก็เลยนั่งอยู่ในรถนี่แหละ ก็คุยกันผมก็เป็นคนขับ เอ่อพอดีไปซื้อกับข้าวก็เลยกลับขึ้นมากัน ทั้งรอกันแล้วก็ส่วนไปซื้อก็ไปซื้อที่รอก็รอก็เลยคุยกับแม่ชีว่าผมเกิดสภาวะนี้ขึ้นอ่ะ แล้วผมจะยังไงต่อ แม่ชีก็เลย เล่าให้ฟังว่าเออเราต้องตอนนี้เราต้องสอนจิตเราแล้วแล้วนะ อืมมัน มันต้องมีฐานข้อมูลแหละ ว่าเออต้องมีข้อมูลหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วจิตเรามันจะจิตเรามันจะเลือกเอาเอง ในขณะที่นั่งเราก็ต้องอาจจะเดินปัญญาหรือพูดยังไงว่าคิดนำนั่นแหละ ในสภาวะต่างๆเล็บขนผมฟันหนังไม่เที่ยง เป็นอสุภะปฏิกูลอะไรก็พิจารณานะครับก็พิจารณา พอตก น่าจะ เช้าซื้อกับข้าว กินข้าวเสร็จก็ปฏิบัติแล้วพิจารณาก็วันนั้นก็เห็นผลเลยครับ <laughs> เห็นผลเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าเห็นผลยังไงเห็นก็คือ เห็นแล้วเนี่ย มันทำให้เกิดจุดเปลี่ยน สำคัญจุดหนึ่งเลยนะผมทำงานประจำนะครับมี ตอนนั้นทำงานได้ประมาณเก้าปีแปดปีเก้าปีละ เออเป็นงานประจำเป็นข้าราชการด้วยนะครับ ก็ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ย เกิดมาเพื่อ ทำอะไรต่อ อืม <laughs> ประมาณ <coughs> เกิดมาเพื่อทำอะไรต่อ แล้วก็ตัดสินใจลา เพราะว่าได้เห็นสภาวะนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นสภาวะธรรมที่ไม่ได้เป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่เป็นคำตอบบางอย่างนะครับก็เดี๋ยวถ้าท่านสนใจก็ถามมาได้เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปให้ฟังหรือเดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นไดอารี่ของตัวเองนี่แหละนะครับขึ้นมาว่าสภาวะธรรมนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวจะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ผมก็ลาออกมา ลาออกมาก็ <coughs> มา ทำงานเป็น <coughs> พูดยังไงว่ามีบริษัทเป็นของตัวเองมาตั้งบริษัทนะครับก็แรกๆก็ไปได้ดี หลังๆก็โอ้ มัน แรกๆมันดีอะหลังๆมันพูดยังไงว่าตอนแรกจับเงิน อ่าเงินแสนเงินล้าน ดูนะ เดือนหนึ่งอ่าปีหนึ่งสามสี่โครงการเข้ามาซ้อนกันทำไม่ทันนะครับจับเงินล้านเลยแหละได้รถคันใหม่เลยแหละ เอ่อพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย งานไม่มีเลยไม่มีจริงๆมีแต่หนี้ที่เหลืออยู่แต่เงินเก็บแทบจะไม่มีเลย เอ่อต้องกลับมาอยู่บ้าน นะครับแล้วก็ เอ่อ เสียบเนื้อ ทำเนื้อปิ้งขายตอนแต่เช้าตื่นตีสาม ไปขายที่ตลาด เจ็ดโมงแปดโมงคนเยอะแล้วเขาไม่ให้ตั้งหน้าร้านแล้วก็เก็บของมา ได้วันละสามร้อย สี่ร้อยบางวันได้แค่ สี่ไม้สี่ไม้คือสี่สิบบาท เนี่ย จิต ตอนนั้นนะจิตใจถามว่าจิตตกไหม ยังไม่ตก ไม่ตกยังมีความเบิกบานใจอยู่ แต่มันก็มีลึกๆว่าเออใจเรามันก็ควรจะตกนะ ที่ไม่ตกเพราะว่าได้เจอครูบาอาจารย์คำว่าได้เจอเนี่ย มันก็เป็นสภาวะที่กำลังดาวลงก็ได้ไปเจอครูบาอาจารย์ที่ ได้คุยเรื่องสภาวะธรรมให้ท่านฟังว่าเป็นอย่างนี้นั่งสมาธิแล้วเป็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้แบบนี้แบบนี้ท่านก็เทศโปรดสอนทั้งด่าทั้งว่า แล้วก็ทั้งปลอบโยนทุกอย่างนะครับ ก็ได้เข้าใจสภาวะบางอย่าง นะครับ พอเข้าใจสภาวะบางอย่างแล้วเนี่ย มันก็มี ก็เห็นตามธรรมะของพระพุทธเจ้าที่สุดท้ายท้ายที่สุดเราเนี่ย มันไม่เราทำยังไงก็ได้เราต้องไม่ยึด เราจะเริ่มจากไม่ยึดอะไรก่อนแล้วแต่บางคนก็พิจารณาอสุภะก็ไม่ยึดกายมองดูกายเป็นของไม่สวยไม่งาม พิจารณาเรื่องจิต ก็จะพิจารณาก็จะละอารมณ์ ไม่ยึดอารมณ์อารมณ์ที่เกิดขึ้นมันยึดไม่ได้มันก็เกิดขึ้นมาก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป เป็นอารมณ์ทั้งนั้น อารมณ์นั้นทำให้เกิดความคิดความคิดปรุงต่อปรุงต่อทำให้อารมณ์เป็นอารมณ์ใหม่ เป็นอารมณ์ใหม่เกิดความคิดใหม่ก็ปรุงต่อไปไปไปเรื่อยติดภพติดชาติกันไปอย่างนี้ ก็เข้าใจก็เห็นตามแต่ผมถามว่าผมละยังผมก็ เห็นการดับแล้วกันจะว่าละไหมก็ประมาณหนึ่งไม่ได้เอามาคิด นะครับ ก็เห็นอย่างนี้ คราวนี้ ก็ยังปฏิบัติกับครูบาอยู่ นะครับ ซึ่งท่านจะเป็นซูมกลุ่มมีประมาณสัก น่าจะประมาณสิบคนที่เข้ามาในซูม นะครับ ก็ทุกสัปดาห์ตอนเย็นวันอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับเข้ามาก็ คุยสภาวะให้ท่านถามให้ท่านฟังท่านก็จะเทศโปรดสอนนะครับทีละคนทีละคนแล้วก็นั่งสมาธิให้ท่าน ให้ท่านให้ท่านดูแหละแล้วท่านก็จะ ท่านก็จะเทศในสมาธิ นะครับ ก็ผมก็จะอัปเดตท่านเรื่อยๆซึ่งของผมเนี่ย พอส่งการบ้านปุ๊บมันก็ได้มันก็จะได้การบ้านใหม่การบ้านใหม่ก็จะเป็นสภาวะใหม่มันก็เป็นสภาวะทุกสัปดาห์สัปดาห์ให้มาสังเกตมาดูตัวเอง คราวนี้มันก็ไปเรื่อยๆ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 เนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าผมสูงขึ้น แต่ผมมีการก้าวเดินจะเดินซ้ายเดินขวาก็มีการก้าวเดินนะครับ ก็เลยว่าเออเราน่าจะทำ ทำสภาวะตัวเนี้ยบันทึกของตัวเองนะถ้าเผยแผ่ได้ก็เผยแผ่ ถ้าท่านเราก็พยายามบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นสภาวะของเรานะไม่ได้ว่าถูกหรือว่าผิด นะครับ ท่านอาจจะว่าผิดไม่ถูกต้องเลยก็ได้ ผมก็พยายามเหมือนกับก็กำลังเรียนอะเรียนรู้ฝึกฝนอยู่ ไม่รู้ว่าอะไร อะไรควรถูกอะไรควรผิด อะไรควรทำไม่ควรทำ แต่ก็เอาละเรามีครูบาอาจารย์ที่เรามั่นใจ ที่เราได้เจอมาแล้วว่าท่านใช่แหละ ท่านคือเราสบายใจแล้ว ก็เอาละ เราก็มุ่งสู่ทางนี้ เราก็มีท่านเป็นผู้ แนะนำสั่งสอนอยู่ เราก็มันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะปฏิบัติให้ ให้สภาวะต่างๆมันชัดเจนแล้วเกิดความเบื่อหน่ายแล้วมันไม่ยึดได้ขนาดไหน นะครับ ก็ค่อยๆไปนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ย ปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย ก็มันก็ได้เห็นตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้รับรู้มา มันเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆเลย มันจะว่าเข้าใจก็ได้ จะว่าเห็นตามก็ได้ จะเป็นสภาวะหนึ่งที่สอนขึ้นมา ที่แสดงขึ้นมาให้เห็นก็ได้ แต่ไม่ได้เป็นอิทธิปาฏิหาริย์ บางครั้งมีเขาเรียก มี อะไรนะ ที่เขาเรียกเป็น เป็น เหมือนเหมือนอภินิหาร แต่ไม่ใช่อภินิหารอ่ะ เขาเรียกเป็น คือมีแสงขึ้นแล้วตามแล้วอารมณ์มันคอยอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะ แต่ไม่ได้เป็นภาพแล้วเราคอยนะ เป็นแสงขึ้นแล้วเราคอยแล้วเรายึดกับอารมณ์นั้นอ่ะ เออ ก็เกิดขึ้น แต่ก็จำคำสอนของครูบาได้ว่า เออ เกิดก็มันก็เกิดขึ้นธรรมดา มันก็เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วคนที่ไปยึดอารมณ์นั้นก็คือตัวเรา ตัวเราก็คือตัวกู พอมีตัวกูมันก็มี พอเห็นกู กูก็เป็นตัวยึด กูเป็นคนยึด กูก็ปรุงแต่ง กูก็แต่งปรุงแต่งอารมณ์อารมณ์นั้นขึ้นมา แล้วกูก็ไปยึด พอกูไปยึด กูก็อยาก กูอยากก็เป็นอุปทานขึ้นมา อุปทาน แล้วก็ไปยึด ก็เกิดภพเกิดชาติตามต่อไป มันก็เห็นแล้วมันก็ตัด ก็จะเป็นสภาวะอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ที่จะไปตามอารมณ์นั้นนะครับ แล้วก็ ผมเองเนี่ยก็ นอกจากฟังครูบาอาจารย์แล้วก็ศึกษาเองบ้างนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นผู้มี ไม่ได้เป็นปริยัติ เอ่อ ไม่ได้ไปศึกษาตามโรงเรียนต่างๆ ก็ ดู TikTok ก็ฟัง เห็น TikTok ก็ฟัง เห็น YouTube ก็ ก็นั่งฟัง เห็นใน Facebook ก็นั่งฟังก่อน อะไรเงี้ย แล้วก็พิจารณา บางครั้งก็เข้าใจ บางครั้งก็ไม่เข้าใจ ส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจเนาะ นะครับ แล้วตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะไรนะครับ ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ ไม่ได้มีอภิญญาใดๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาปริยัติ แบบจริงจัง ไม่ได้รู้ทฤษฎีนั่นแหละ อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยถึงขั้นไหน ถึงเลเวลไหนนะครับ ตอบไม่ได้เลย ไม่รู้ แล้วก็ไม่กล้าถามครูบา คือจะถามไปให้มันยึดติดทำไม เราปฏิบัติแล้วเราเห็นสภาวะเราก็โอเคแล้ว ให้มาพิจารณาก็โอเคแล้วนะครับ ก็คือปฏิบัติไปเพื่อให้มันไม่ยึดไปเรื่อยๆ แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ คลิปผมที่ ทำขึ้นเนี่ยก็พยายามจะให้เป็นกลางที่สุด ไม่ไม่ไม่พาดพิงใครนะครับ แล้วก็ไม่กล่าวร้ายใครนะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจ ก็เชิญมาพิสูจน์ นะครับ ถ้าท่านมีสภาวะหลายอย่างที่ตรงกับผมหรือคิดว่าผมช่วยตอบคำถามท่านบ้าท่านได้ท่านก็ถามเข้ามาผมก็อาจจะทำคลิปตอบตามความเข้าใจของผม นะครับ ซึ่งผมเองก็ จะค่อยๆทำคลิปของตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนมาถึงปัจจุบันนี่แหละ ปัจจุบันวันนี้ก็คือวันที่ สิบหก ขอไปวันที่สิบเจ็ดมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ เย็นนี้ก็มีต้อง เอ่อ สนทนาธรรมปัญหาของตัวเองให้ครูบาฟัง นะครับปัจจุบันก็คือสภาวะปัจจุบันเลยนะครับก็ เห็นอารมณ์เกิด เห็นอารมณ์ดับ เห็นอารมณ์นั้นตัวกูไปยึด เห็นอารมณ์นั้นในเห็นเห็นเห็นตัวกูในอารมณ์ เห็นตัวกูเห็นขันธ์ทำงานนะครับเห็นเมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นรู้แจ้งในอารมณ์ วิญญาณทำงานรู้แจ้งในอารมณ์เวทนาเข้าไป เวทนาเข้าไปเสพอารมณ์เสพอารมณ์เกิดสุขเกิดถูกสุขเกิดทุกข์เกิดพอใจเกิดอยากให้มันอยู่ นะครับบางครั้งก็ต้องบางครั้งก็มีปรุงแต่งแต่ปัจจุบันมัน พอรู้แจ้งในอารมณ์รู้ว่าอารมณ์โกรธไม่โกรธพอใจไม่พอใจแล้วก็ มันก็จะตัดส่วนใหญ่มันจะตัดอารมณ์ของผมปัจจุบันก็ตัดอารมณ์แต่ท่านลึกจริงๆก็จะต้องมันก็จะพิจารณาไปถึงว่าเออเราโกรธใครโกรธ กูโกรธกูเป็นใครใครเป็นกูกูคือตรงไหนตรงไหนคือกู เออพอเห็นกูปุ๊บมันจะเห็น อ่า ตัณหาคือความอยากกูแล้วเห็นตัณหา ตัณหาเอ้ากูอยากกูอยากให้มันอยู่ไงกูอยากให้มันดับพออยากปุ๊บมันจะยึด เห็นการยึด เห็นการยึดก็เห็น ครับตอนนี้ก็จะเห็นอย่างเงี้ยเป็นอยู่เนืองๆจน อารมณ์นะเห็นเป็นปกติเห็นเกิดแต่ว่ามันจะดับเร็วเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ เห็นดับเร็วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เห็น เห็นไปถึงว่า ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรมันมีตัวรู้ตัวหนึ่งที่ไปรู้ว่า อันเนี้ยกู ตัวรู้ตัวหนึ่งที่ไปรู้ว่า กูเกิดอุปทาน เออมันอีกตัวหนึ่งซ้อนขึ้นมาก็เห็นประมาณนี้ อยู่ นะครับก็เห็นพอเห็นจริงๆแล้วคราวเนี้ยพอเห็นอารมณ์ขึ้นมาเนี่ยอารมณ์เนี่ยไม่ว่าอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์เนี่ยมันก็ดับมันก็เลยไม่ค่อยทุกข์มันก็เลยไม่อินพูดง่ายๆว่าเห็นอะไรทำงานนั่นแหละเห็นการทำงาน เห็นอารมณ์หนึ่ง เห็นความคิดหนึ่งเกิดขึ้นความคิดน่ะดับแต่อารมณ์จะต่อ พออารมณ์ ยังไม่ดับเลยความคิดใหม่เกิดขึ้นอารมณ์นั้นส่งให้ความคิดเกิดขึ้นพอความคิดเกิดขึ้น นะครับ ความคิดเกิดขึ้น ก็จะมีอารมณ์ใหม่เกิดขึ้นอีก พอมีอารมณ์ใหม่เกิดขึ้น อารมณ์ยังไม่ดับ ความคิดน่ะดับไปแล้ว ก็มีความคิดใหม่เกิดขึ้นอีก ก็เกิดอารมณ์ใหม่ ก็เกิดความคิดใหม่ มัน มันเป็นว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 นกันอยู่เนี่ยครับ ซึ่งก็เห็นว่า เอ้ย มันก็สืบเนาะ มันสืบต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็ติดภพติดชาติกันมานะครับ ตอนนี้ก็เห็นเป็นอย่างนี้อยู่ ซึ่ง ก็ เป็นสิ่งที่ เห็นการทำงานแล้วกันครับ แต่ขอตอบไม่ได้ว่าเห็นแล้วดีไม่ดียังไง หรือถูกไม่ถูกยังไง แต่เห็นการทำงานของ ของ ของอารมณ์อย่างนี้นะครับ แล้วก็เห็นปัจจุบัน มันเห็นอันนั้นน้อยลงอ่ะ มันเห็น มันเห็นอารมณ์น้อยลง ไม่ใช่ว่าน้อยลง มันก็เห็นขึ้นแหละ แต่มันดับเร็วอ่ะ มันก็เลยไม่ค้างนาน แต่ก่อนมันอาจจะ แต่ก่อนมันอาจจะเกิดขึ้นเท่ากันแหละ แต่ว่ามันค้างอยู่นาน หรือเราไปปรุงมันเพิ่มอ่ะ มันก็เลยคิดว่าอารมณ์มัน เยอะ แต่คราวนี้พออารมณ์มันเห็นแล้วมันตัด ความถี่มันเท่าเดิม แต่ระยะเวลามันน้อยลงอ่ะ มันก็เลยเหมือนน้อยลงนะครับ พอมันเห็นอารมณ์แล้วมันดับ มันเห็นอารมณ์เกิดมันก็ดับ ก็เลยกลายเป็นว่าไปเห็นกายทำงาน ร่างกายทำงานแล้วเหมือนมีตัวรู้ตัวนึงไปดู ไป ไปเห็นการทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวจะมีสภาวะก่อนหน้านี้ที่จะทำคลิปเป็นของแต่ละ แต่ละคลิปไว้นะครับ ซึ่งท่านถ้าท่านอยากจะฟังก็เดี๋ยวผม จะเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นไดอารี่ของผมนะครับ ส่วนหนึ่งเผื่อที่ท่านใดสนใจนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เป็นการ intro ให้ฟังว่าผมทำขึ้นมาเพื่อ เป็นไดอารี่แล้วเผื่อตรงใจใครหลายๆท่าน แล้วทำให้ท่านได้เข้ามาสนใจธรรมะ ที่แท้จริง นะครับ ก็ยินดีกับท่านแล้วก็เราก็จะได้ พูดคุยปรึกษากันว่าเออ เราจะ พัฒนา คิดว่าเราเกิดมาเพื่อพัฒนา ธรรมะในตัวเรายังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ